ทุกชุดติดพิธีกรสาวสวยซื่อเขียวอีไปด้วย
คุณเจ้าบอกว่านั่งตกยุงนาคนะ มาถวายสังฆทานกันนะครับนะนานๆครั้งปีละครั้งนะที่เราจะได้จัดงานใหญ่
นะ พอเป็นเด็กๆนะทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ๆแบบนี้ นะครับวัดทุ่งจำนวนนะครับนะปีหนึ่งบอกได้เลยจัดงานใหญ่2 ครั้ง
ระวังตกเวทีนะลูก ไหนเด็กชายสลันอยู่ไหนเนี่ยเด็กชายสลัน
นะงานหนึ่งงานแรก ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะ ได้ มาให้ได้5 บาทขึ้นไป นะครับให้ที่นอนไม่ใช่ให้ที่นอนฉลองนะที่นอนไม่ได้ของเยอะ มีตุ๊กตา มี ข้างก็มีพัดลมเนี่ยอยากให้จริงๆนะพัดลมเนี่ย พี่น้องมา น้องไปนะครับกลับเลย นะครับ เดินทางเข้ามาแล้วนะครับเรียนเชิญเข้าสู่ถวายความสุขก่อนนะครับเป็นถวายเทียนก่อนนะครับปิดทองรอยพระพุทธบาทปิดทองหลวงพ่อทองสุขนะครับปิดทองหลวงพ่อปาน หรือว่าจะไปถวายสังฆทานนะครับตอนนี้ ด้านในว่างแล้ว นะครับส่วนร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับวันนี้ นะครับเยอะนะครับวันนี้พร้อมทับร้านแล้ว พร้อมทับร้านแล้ว
แม่ คนข้างล่างนั้นลูกสาวครูยุพาหรือเปล่าล่ะนะ เนี่ยเต้นดูรู้เลยว่าใครซ้อมเนี่ยครูเจี๊ยบแน่นอนเลย <laughs> ไม่ต้องบอกเลยว่าใครซ้อม ต้องครูเจี๊ยบแน่ๆ โอ้จบแล้วนึกว่าไฟช็อตอีก <laughs> ปรบเสียงอ่ะปรบเสียงขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะเอาน้องๆหนูๆรับพวงมาลัยลูกเครื่องเสียงเขาไม่ให้คุณครูยุพาเดินไปข้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันไม่ได้
เดียวแล้วพัดลม โอ้โห
เขาให้คุณครูยุพายืนอยู่ข้างหลังอ่ะหนูขยับเข้าไประวังตกเวทีทำยังไงก็ได้ให้รับพวงมาลัยจากพ่อแม่มาคุณตาคุณยายมาแต่ห้ามตกเวทีเด็ดขาด
ดีใจด้วยดีใจด้วยครับได้พัดลมกลับบ้าน นะดีใจจริงๆครับ
ขออนุญาตให้คุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
เรียนเชิญนะครับ มาอุดหนุนกระทงของวัด
ช่วยมานับพวงมาลัยให้คุณครูยุพาด้วย
นะได้ของกลับบ้านด้วย แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับนะก่อนอื่นสิ่งใดเลยนะครับมาถึงแล้วเลี้ยวขวาก็สถานลอยกระทงเสียก่อน
เราทำงานกันเป็นระบบ นะทางด้านฝ่ายการศึกษาต้องกราบขอบพระคุณผู้
นะครับก็ลำทงให้เรียบร้อย
นำของโรงเรียนทุกโรงเรียนเป็นอย่างสูงนะคะท่านผู้บริหารของ
นะครับปิดทองรอยพระพุทธบาทปิดทองหลวงพ่อจันทร์นะปิดทองหลวงพ่อทองสุข
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลห้วยไทรเหนือนะคะท่านรองยานีหอมกลิ่นนะคะ
นะครับก่อนที่ท่านจะไปลอยกระทงนะครับ
ท่านผู้อำนวยการระพีกรกฤษชาภาสงฆ์ท่านผู้อำนวยการเรียนบ้านบ่อหลวง ท่านผู้อำนวยการสุริยะทรัพย์สินท่านผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านผู้หวายนะคะแล้วก็ท่านรักษาการปริวรรณนาเมืองบ้านหนองขามแล้วก็ท่านผู้อำนวยการพี่ชัยวงจันทร์นะผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์นะคะ
ตอนนี้ จำหน่ายกระทงกำลังแน่น นะกระทงไม่หมดนะคืนนี้เตรียมไว้มากเลย
ยังมีอีกไหม
ยัง กำลังคึกคักที่นอนออกอีกแล้วที่นอนมิกกี้เมาส์ออกอีกแล้วซื้อกี่อัน
ยะค่ะ น้องๆหนูๆการแสดงชุดที่2ระดับชั้นอนุบาลจาก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลห้วยทรายเหนือค่ะคุณพิภาเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล2นะคะ
คุณครูโออ่านชื่อเลยมีใครบ้าง
ค่ะรายชื่
ขอบพระคุณผอ.สุริยะเป็นอย่างสูงค่ะ
อนักแสดงนะคะมีทั้งหมด 16 คนด้วยกันค่ะคนแรกนะคะเด็กชายกฤษณพงศ์มีพร้อมค่ะ2เด็กชายชัยพัฒน์ดีเด่นค่ะขอบคุณพวงมาลัยด้วยนะคะ3ค่ะเด็กชายณัฐวัฒน์สังประเสริฐค่ะ4เด็กชายติณภัทรบุตรดาวงศ์ค่ะ5เด็กชายปวเรศรอดพ้น6เด็กชายสรันทองมาก7เด็กชายสิทธิพัฒน์ปั้นบุญค่ะเด็ก7 8เด็กหญิงกมลชนกเย็นนสานะคะ9เด็กหญิงชนารดีกล่ำทอง10เด็กหญิงยาธิดาซับมาค่ะ11เด็กหญิงณัฐธิชาเกิดชนะค่ะ12นะคะเด็กหญิงมินตราพลแสนค่ะ14นะคะเด็กหญิงวริศราแสงภูค่ะ15นะคะเด็กหญิงโสภิดาน้อยพิทักษ์ค่ะและ16นะคะเด็กหญิงสุปราณีพันษาค่ะทั้งหมด
ค่ะคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะก็คือคุณครูเจี๊ยบนะแล้วก็คุณครูโอนะคะอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านรองยานีหอมกลิ่นนะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไทรเหนือนะคะจัดน้องๆหนูๆเข้าที่เข้าทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายซื้อพวงมาลัยให้ด้วยนะเจ้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะในมือใครยังไม่มีพวงมาลัยนะคะ
เรียบร้อยยังคะคุณเจี๊ยบคนสวยค่ะ
ไปอุดหนุนพวงมาลัยด้านข้างได้เลยนะคะเดี๋ยวรอนักแสดงสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ ขอไมค์ให้น้องๆหน่อยค่ะขอไมค์ให้น้องหน่อย
อ๋อได้
น้องๆมีอะไรจะโชว์ผู้ปกครองเตรียมอัดวิดีโอถ่ายภาพสวยๆเลยค่ะ พร้อมแล้วพูดได้เลยค่ะลูก
Hello, my name is ชนาลดีกับทองวิ่งเรียนอยู่ดีค่ะ หนูเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลห้วยไทรเหนือค่ะ วันนี้หนูจะมาเต้นเพลงวันลอยกระทงแดนค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยทักทายเป็นภาษาต่างประเทศนะคะ ทักทายเป็นภาษาต่างประเทศถ้าหนูๆน้องๆพร้อมแล้ว music มาค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ลอยกระทงแดนซ์